โอเคครับทุกผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Wild Bandito นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่าย พี จี นะครับ มาเดี๋ยวเรามาจัดเกมนี้สักเกมแล้วกันนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ bet แรกนี้ผมจะเปิดไปที่ bet สองร้อย นะครับ รอบนี้ก็ใส่ auto สัก สามสิบ หมุนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ พูดถึงเกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ล่าสุดที่ผมเข้ามาเล่นก็น่าจะไม่รอดนะ รอบนี้ก็ตั้งใจว่าจะกลับมาแก้มือหน่อยละกันนะครับ จัดไปครับทุน หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะปั้นได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็คือขอจัด bet หนักไว้ก่อนเลยนะครับ แตกหนักก็จะได้เลิกไวนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่า bet สองร้อยจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ เกมนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นนะครับ เป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อ free spin นะ ท่านผู้ชมใช้แค่ scatter สามตัวนะครับ มาต่อเลยเพื่อน สวย จัดไปครับ โอ้โห รอบนี้บอกมา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ <laughs> จะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชม ลงไปเกือบครึ่งหนึ่งของทุนเลยนะฮะ โอ้โห แต่ก็ยังฟื้นมาได้นะครับ รอบนี้บอกมา ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ มาสู้กันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมไปให้สุดเลยนะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ลุ้นเข้าฟรีสักครั้งก็ยังดีนะครับ เกมนี้ผมว่าน่าจะมีให้ซื้อ free spin นะ เพราะว่าถ้าได้ลุ้นเข้าฟรีมันมีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นแนว combo นะท่านผู้ชม ตั้งแต่ผมเล่นมาก็คือเป็นเกมที่ combo ไหลดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าได้ลุ้นเข้าฟรียากอยู่นะครับ บางทีได้ลุ้นเข้าไวก็แตกไม่ค่อยโอเคนะท่านผู้ชม มันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะของการเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้ได้กำไรมาประมาณเกือบ สองพัน อยู่นะท่านผู้ชม ไปต่อไม่รู้ว่าจะบวกหรือเปล่านะครับ ขอจัด bet ห้าวๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ล้างหน้าเป็ดหน้าไก่ไปก่อนนะครับ มาต่อเลยครับ โอ้โห เชี่ยไม่มีตัวเชื่อมว่ะ <laughs> เอาหน่อยพี่ชาย แตกหน่อยเพื่อน อ่ะเดี๋ยวขอกดแบบรัวๆแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมผมจะไปแบบไวๆเลยนะครับ แตกหนักก็จะได้เลิกไวนะครับ มาไหลมาครับ เข้าลายเจครับ มีตัวเชื่อมหรือเปล่า โอเคต่อเลยนะฮะ มารอบนี้ก็บอกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอยัด auto อีกสักชุดหนึ่งแล้วกันนะฮะ จัดเลยครับ auto สามสิบ รอบนะครับ ตอนนี้ก็มองหาแค่ scatter อย่างเดียวนะ ใช้แค่สามตัวนะฮะ ท่านผู้ชมลงยากเกินนะครับ โอ้โห เริ่มเงียบแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ไหลไปเป็นน้ำเลยนะฮะท่านผู้ชม รอบนี้ผมไม่รู้ว่าจะฟื้นอีกขึ้นมาอีกหรือเปล่านะ มา กลับมา หกพัน แล้วนะฮะท่านผู้ชม สู้กันต่อเลยนะครับ มาต่อเลยเพื่อน สวย โอเค อื้อหือ ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้โห บวกมาแค่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ได้นิดได้หน่อยก็ถือว่าโอเคละท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ได้ทุนไปต่อนะครับ ตอนนี้ต้องหาทุนก่อนนะ กำไรก็ไว้ทีหลังนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าเอาเข้ามาหมื่นกว่าบาทนะ ตอนนี้ก็โอ้โห ขาดไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ดูทรงแล้วผมว่าไม่น่าจะรอดนะ <laughs> ดูทรงแล้วท่านผู้ชมไม่มีโอกาสของการแตกเลยนะครับ มาสิบมา สิบ อื้อหือ คิวต่อ ยังไงต่อ บวกมาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือดันเบ็ดสองร้อยไปให้สุดเลยนะครับ เนี่ยขอเล่นเบ็ดเดียวไปเลยนะท่านผู้ชม แตกให้มันจบๆไปเลยนะครับ ถ้ามันไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเบ็ดเก้าสิบดูบ้างแล้วกันเนาะ เผื่อว่าเบ็ดน้อยมันจะมานะครับโอ้โห จะรอดหรือเปล่า แตกหน่อยพี่ชาย โอ้โห เชี่ย โคตรเกลือครับท่านผู้ชม ตึงจัด มา ยังไง scatter อุ้ยเชี่ย ดูดิ ดูดิท่านผู้ชม ทำกันได้ลงคออ่ะ โอ้โห สี่ร้อยสุดท้ายจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่า ดูทรงแล้วผมว่าไม่ได้ ไม่ได้เกิดแน่นอน <laughs> ยากเลยนะฮะ มาถ้ามี scatter มาช่วยก็อาจจะไปต่อได้อยู่นะท่านผู้ชม โอเคครับผมรู้เรื่องเลยนะฮะ ไม่น่าจัดเบ็ดห้าวเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมก็ไม่รอดนะครับ หมดไปหมื่นกว่าบาทนะ ก็เดี๋ยวเว้นช่วงกลับมาเล่นแล้วกันท่านผู้ชม ก็ไม่รอดนะฮะ อย่างที่เห็นเลยนะ ไม่น่าห้าวเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ